สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาคุยกันเรื่องการเพิ่มเครื่องมือนะครับ ในโปรแกรม GSP นะครับ หลายท่าน ก็อยากทราบว่ามันเพิ่มกันยังไงนะครับ อันดับแรกที่จะเพิ่มเครื่องมือคือเราต้องมีเครื่องมือก่อนนะครับ โดยจะขอจากเพื่อน จะขอจากผู้เชี่ยวชาญ หรือว่าจะไปโหลดจากเว็บนะครับ ก็ผมก็ไปหามาได้ประมาณนี้ครับ เครื่องมือนะครับ อันนี้ก็เป็นเครื่องมือต่างๆนะครับ โอเคนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ก็มาตรงเครื่องมือกำหนดเองตรงนี้นะครับ เนี่ยสังเกตว่าเครื่องมือผมจะ แอดเข้ามาค่อนข้างที่จะเยอะแล้วนะครับ เลื่อนเลื่อนลงมานะครับ ถ้าใครไม่มีก็ยังไม่เป็นไรนะครับ ก็เลื่อนเลื่อนลงมาเลือกที่โฟลเดอร์เครื่องมือตรงนี้นะครับ โฟลเดอร์เครื่องมือตรงนี้นะครับ เขาก็จะให้เราไปเลือกที่เป็นโฟลเดอร์เลยนะครับ จะเห็นว่าตัวเนี้ยมันจะเป็นเบอร์เบอร์คือว่าเลือกไม่ได้ เราต้องเลือกผ่านโฟลเดอร์ ผมขอเป็น Advanced Tool ตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกไปเลยปุ๊บ เห็นไหมครับ นี่โฟลเดอร์เครื่องมือมีทั้งหมด 13 นะครับ 13 แฟ้มนะครับ เครื่องมือที่สร้างไว้ 98 ชิ้น โห นะครับ ใช้จนแก่เลยนะครับโอเคนะครับ ก็กดโอเค แล้วก็เรามาเช็คดูว่าเครื่องมือเราเข้ามาหรือยัง โอเคนะครับ เห็นไหมครับ หน้าตาก็จะเปลี่ยนไป ถ้าผมเลือกทั้งหมดเลยนะครับไหน แบ็กก่อนนะครับ GSP GSP นะครับ ผมมาเลือกที่โฟลเดอร์ใหญ่ของผมก็จะเป็น Tool GSP Tool นะครับ ใส่เข้าไปหมดเลยนะครับ รอมันอ่านอีกครั้งหนึ่ง เครื่องมือค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ รอสักครู่นะครับ นี่ไงมาแล้ว มีทั้งหมด 24 แฟ้มนะครับ 187 ชิ้นนะครับ ที่เครื่องมือก็กดโอเค เข้ามาเช็คดูนะครับโอเคนะครับ มีสีหน้าเดียว มีอะไรที่สร้างไว้ แล้วก็มีที่สร้างไว้ด้วย เดี๋ยวก็มีที่โหลดมาด้วยนะครับ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอสวัสดีครับ